ในส่วนสาระสำคัญนะครับของการประชุมการนะครับของ การ เดินทางเข้าสู่จังหวัดครับ ครับสไลด์ต่อไปครับอันนี้เป็นเรื่องของผู้สัมผัสนะ จะเริ่มดำเนินการวันนี้ก็คือ Hospital นะครับซึ่งทางท่านว่าการจังหวัดนะครับที่น่าสนใจอีกวาระหนึ่งคือเรื่องของการที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลหนึ่งครับจะมีหลายคนถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมเกณฑ์ PUI หนึ่งคือบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ได้ป้องกันนะครับก็จะเกิดในกรณีแรกๆ จะมีพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ประกาศนะครับอยู่ประมาณ 3-4 จังหวัดที่มีการเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้จุดที่รักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิดครับผู้ป่วยโควิดจะแบ่งโซนข้างล่างครับตั้งแต่ปางกู่ขุขันธ์ภูสิงห์ไพบึงขุนหาญนะครับศรีรัตนะเบญจลักษ์ถือว่าเป็นการที่จะสแปร์เตียงครับให้กับผู้ป่วยที่ป่วยจริงๆนะ
คน ที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า 50 คนนะครับ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานการอาบอบนวด หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันในท้องที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นการ
จะมานอนที่โรงพยาบาลศรีสะเกษทั้งหมดนะครับตอนนี้เองเนี่ยที่โรงพยาบาลศรีสะเกษเท่าเลยนะครับอย่า 7-8 เท่าเลยนะครับ300 กว่ากับ45ส่วนประชุมด้วยกันก็ติดมาเยอะมากนะครับก็จะเห็นว่าความรุนแรงตอนนี้นะครับถ้าระดับ 1-2 ตอนนี้คนไข้ที่
นะคะโรงพยาบาลศรีสะเกษจะส่งไปประมาณ4คนในบ่ายประมาณบ่ายโมงวันนี้นะคะเพราะว่า
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวเลขที่มันอาจจะเขย่งกันได้นะครับหรือว่ามีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านนะครับให้ช่วยนั่งกินข้าวด้วยกันประชุมด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ยก็ติดเยอะมากจังหวัด
ก็ผมคิดว่าก็เหมือนที่ได้เคยกล่าวนะฮะว่างานนี้เนี่ยมันทุกคนต้องเป็นผู้เล่น ด้วยกันทั้งหมดนะครับเหมือนกับฟุตบอลนะฮะว่าจะต้องทุกคนมีบทบาทอย่างยิ่งนะครับคนในสนามเนี่ยก็เหมือนกับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยเล่นฟุตบอลในสนามแล้วเนี่ยไม่วิ่งนะครับไม่กระตือรือร้น ไม่ช่วยกันเนี่ยมันโอกาสที่จะทำประตูและมีชัยชนะเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคือส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การประพฤติปฏิบัติต่อกันนะครับในการที่จะต้องดูแลคนที่เข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่คนธรรมดานะครับอาจจะมีการเจ็บการป่วยการติดเชื้อมานะครับเราไม่ได้ว่าคิดว่าทำว่าให้หวาดระแวงนะฮะแต่ว่าอยากจะให้ตระหนักว่าถ้าสมมุติทุกคนมีสมมุติฐานนะครับในความที่ ปลอดภัยร่วมกันก็คือต่างคนต่างกลัวกันไว้ก่อนเนี่ยนะครับในครอบครัวทานข้าว อาจจะแยกกันทานนะครับพูดคุยกันให้น้อยลงใส่หน้ากากให้มากขึ้น นะครับแล้วก็งดลดการที่จะต้องไปร่วมกิจกรรมกับคนอื่น นะครับแล้วปฏิบัติการตามมาตรการทางสาธารณสุขเนี่ยผมคิดว่าต้นทานตรงนี้นะครับจะสามารถที่จะสกัดยับยั้ง ได้ดีนะครับในส่วนของการเตรียมการในแนวหลังเนี่ย นะครับก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราพร้อมนะครับเรามีแผน1แผน2สถานที่1สถานที่2ไว้เตรียมแต่ก็ไม่อยากจะให้ขนาดนั้นไม่อยากจะให้คนศรีสะเกษเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะนั้นนะฮะเราต้องเป็นทีมเดียวกัน นะครับไม่ใช่มีเฉพาะทีมหมอทีมตำรวจทีมฝ่ายปกครอง นะครับ ประชาชนก็จะเป็นทีมหนึ่งคือทีมศรีสะเกษ นะครับ ที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เมื่อต้นทาง ไม่เกิดนะครับ โอกาสที่จะเพิ่มขยายก็ลดน้อยลง แล้วสิ่งหนึ่งก็คือเราอย่าไปว่ากันนะครับ ใครติดแล้วติดมาจากไหนบอก ไปไหนมาบ้างบอก นะครับ ทีมหมอจะเข้าสอบสวน เส้นทางหรือไทม์ไลน์ต่างๆให้เร็วที่สุด แล้วเราก็สกัดยับยั้ง เพราะฉะนั้นเรามาเป็นทีมเดียวกันนะครับ แล้วก็ช่วยกัน ผมคิดว่าเราจะ ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ราบรื่นครับ
ท่าน